จากกรณีการติดตามเรือน้ำมันเถื่อนของกลางจำนวน3ลำที่หายไปนะฮะพร้อมน้ำมันกว่า 300,000 ลิตรฮะ
โอ้โห
300,000 ลิตรมูลค่ากว่า10ล้านบาทเนี่ย
ครับ
หายไปพร้อมกับลูกเรือ จากจุดจอดหน้าสถานีตำรวจน้ำสัตหีบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมฮะ
ครับ
ตอนนั้นมีการตั้งข้อสงสัยว่าเอ้ยเรือลำเบอร์เรอร์บัเทอร์เนี่ยมันหายไปได้ยังไง
หายไปยังไง
อืม
จนเมื่อวานมีการเจอเรียบร้อยแล้วครับทางด้านพลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์ ผู้บังคับการตำรวจน้ำเนี่ยกล่าวถึงไทม์ไลน์ของเรือทั้ง3ลำโดยระบุว่านับตั้งแต่วันที่17มีนาคม มีการจับนะฮะจับกุมแล้วก็นำของกลางไว้ที่สถานีตำรวจน้ำสัตหีบจังหวัดชลบุรีจากนั้น11มิถุนายนครับกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนำเรือออกไปแล้วก็เดินทางไปใกล้สุดก็คือที่กัมพูชา
ครับ
ครับ
ในวันที่12มิถุนายนจากการสืบสวนเนี่ยฮะทำให้ทราบว่าเรือเหล่านี้นำไปเพื่อหลบซ่อนฮะ
อืม
แล้วก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนสีเรือด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้ตรวจจับได้
ครับ ครับ
และเขาเนี่ยมีความประสงค์ในการนำกลับมาใช้ใหม่แล้วก็เอาน้ำมันของกลางไปจำหน่าย
ฮะ
คาดว่าน่าจะขาย
โอ
กลาง้ทะเล
ถ่ายเทกลางทะเลเลย
ถูกก็คือขายก็คือมันก็
อืม
มีท่อไปเลยอะ
เครื่องดู
ครับผม
นิดนึง ซึ่งปริมาณน้ำมันของกลางเหลือไม่เท่ากับจำนวนน้ำมันที่เป็นของกลางทั้งหมด 330,000 ลิตรครับ
ครับ
ฮะ
ส่วนลูกเรือนั้นบางส่วนสับเปลี่ยนไปพักเพราะคิดว่าการจอดซ่อนในระยะเวลายาวนานจึงแบ่งผู้ต้องหาบางส่วนเนี่ยพักออกไปบางส่วนก็เฝ้าเรือก็จะมีอีกชุดหนึ่งเฝ้าเรืออยู่จนกระทั่ง13มิถุนายนที่ผ่านมาฮะทางกองบังคับการตำรวจน้ำเนี่ยประสานไปยังประเทศต่างๆเพื่อขอให้ดูอู่ท่าเรือต่างๆก็พบว่าเจอเรือที่ถูกโจรกรรมไปหรือไม่
แม่สบาย อืม
จนนำมาสู่การแจ้งทางการกัมพูชาว่าต้องขอบคุณประเทศกัมพูชา
ครับ
และประเทศอื่นๆเป็นอย่างดีและจากการประสานทำให้รู้ว่าเรือน่าจะอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจเฉพาะ3ประเทศก็คือไทยกัมพูชาเวียดนามห่างจากพื้นที่สงขลาเนี่ย90
ครับ
ไมล์ทะเลนะฮะ
จากนั้นครับจึงนำเรือตำรวจน้ำ3ลำนะครับออกไปตรวจแล้วก็พบว่าเรือดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นเรือของกลางที่ถูกลักไปเมื่อวันที่12มิถุนายนนะครับแล้วก็พบว่ามีรูปพรรณของเรือเนี่ยตรงกัน
ครับ
และคนที่อยู่บนเรือเนี่ยก็มีตำหนิรูปพรรณตรงกับผู้ต้องหาด้วยเรือผู้ต้องหานะครับก็พาหนีออกไปในทะเลพบว่ามีการทาสีที่เก๋งเรือพื้นเรือจากสีแดงเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีเทาเป็นสีเหลืองนะครับเรียกว่าพยายามที่จะเปลี่ยนทุกๆลำเลยแต่ด้วยความรีบร้อนเนี่ยมันจึงเสร็จไปแค่ที่1ลำเท่านั้นส่วนลูกเรืออีก3ลำนะครับเหลืออยู่8คนจากที่ขึ้นเรือ15คนแล้วก็คาดว่าบางส่วนเนี่ยไม่ได้อยู่บนเรือน่าจะหลบหนีต่อแล้วก็ประกอบกับเรือดาวรุ่งเสียนะครับจึงไปไหนต่อไม่ได้จึงต้องลากกันไปครับผม
ครับ
คดีนี้ฮะหากไปถึงกัมพูชาก็น่าจะขายทั้งน้ำมันแล้วก็ท้ายเรือนะฮะ
ครับ
อ๋อ
เพราะถ้าไม่ประสงค์ประโยชน์จากเรือคงไม่เปลี่ยนตำหนิรูปพรรณของเรือหรอกถูกต้องไหมล่ะสำหรับน้ำมัน
เออ
330,000 ลิตรถ้าขายในทะเล มันก็จะตกลิตรละประมาณ 10-12 บาท
ครับ
10-12 บาทแต่ถ้าหากต่อรองกันได้เนี่ยก็ได้15 บาท
อืม
ส่วนราคาเรือเนี่ยตกลำละ 20-25 ล้านบาทนะฮะเรือลำหนึ่งอะฮะ
เออ
20-25 ล้านบาท
ครับ
มาที่ฝั่งของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยยืนยันว่าขณะที่ตำรวจทำเต็มที่เพื่อติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีหากพบพยานหลักฐานไปถึงใครเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมดยังหากเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วเนี่ยก็ต้องเดินหน้าเอาผิดให้ถึงที่สุดฮะเปรียบเทียบเสมือนการล้วงคองูเห่า
อืม
การโจรกรรมเรือที่มีน้ำมันมูลค่า5ล้านบาทแล้วก็เรือที่มีมูลค่าลำละ 25-30 ล้านเนี่ยตอนนี้ได้สั่งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะฮะแล้วให้ได้คำตอบทุกมิติภายใน7วันขอให้เชื่อมั่นในทีมงานทั้งการจับกุมไปฟังเสียงบิ๊กเต่าสักนิดนึงฮะ
ครับ
เลยว่าเราเนี่ยจะทำแบบตรงไปตรงมา แล้วเราเนี่ยก็บอกเลยว่าเราเนี่ยคือคู่ขัดแย้งของ นะเสี่ยโจ้ นะแล้วเราไม่มีการหัวไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละนะครับแล้วเราก็ลบกันมานานแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยังลบกันอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับไอ้เรื่องที่จะไปซูเอียซูเอ๋ออะไรรับประกันว่าไม่มี
แต่เบื้องต้นก็อย่างที่บอกก็คือลูกเรืออยู่ไม่ครบ ของกลางเองก็อาจจะไม่ครบ
ไม่ครบเราจะหมายจับครบ
คือทางบิ๊กเต่าเขาบอกส่วนพบใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินการตามกฎหมายส่วนน้ำมันน่ะ
อืม
มันอยู่ไม่ครบอยู่แล้ว
ที่หายไปแล้วแหละเออทำยังไง
ครับผมหายไปแล้วเนาะ
มันไม่มีแล้วอ่ะนึกออกมันก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
อืม
ครับ
นะฮะคนที่บกพร่องสร้างความเสียหายแล้วก็จะไม่ให้ใครแค่ 3-4 คนเนี่ยมาสร้างความเสียหายกับองค์กรแน่นอนฮะ
ครับแน่นอนนะครับบิ๊กเต่าก็ยังบอกอีกนะครับว่าของกลางและลูกเรือเนี่ยหายไปนะครับแต่หมายจับเนี่ยครบนะครับและเราก็ทำตรงไปตรงมาและเป็นคู่ขัดแย้งกับเสี่ยโจ้นะครับไม่มีการหัวกันอย่างแน่นอนนะครับและเขาเนี่ยก็รบกันมานานแล้วนะครับและไม่อยากให้นำเรื่องนึงเนี่ยไปขยายความและทำให้ผู้ร้ายกลายเป็นพระเอกนะครับตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยกำลังทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่นะครับเพื่อกอบกู้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและเราเนี่ยทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายตามหน้าที่นะครับไม่ใช่ให้ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยกลายเป็นผู้เสียหายนะครับ
ครับผม ครับผมฟังพลตำรวจเอกนะครับอเนกเตาสุภาพนะครับรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามนะครับก็เปิดเผยว่าตั้งแต่คดีแรกที่จับเรือบรรทุกน้ำมันมานั้นนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีผู้ใดมาแสดงตนเป็นเจ้าของน้ำมันเลยและทางเจ้าของเรือทั้ง3ลำเนี่ยจนกระทั่งเรือหายไปจากท่าเรือตำรวจน้ำสัตหีบเนี่ยก็ยังไม่มีผู้ใดมาแสดงความเป็นเจ้าของด้วยคดีเดิมเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่าเรือและน้ำมันเนี่ยเป็นของผู้ใดพร้อมกับซักถามลูกเรือทั้ง 28 คนซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าตนเองเป็นแค่ลูกจ้างและลูกเรือเท่านั้นตำรวจจึงเชื่อมาโดยตลอดว่ามีนายทุนอยู่เบื้องหลัง ตำรวจเองก็ยอมรับนะครับว่า 10 มิถุนายนเนี่ยก็เริ่มเห็นความเคลื่อนไหวและก็พฤติการที่ผิดปกติ ทั้งการเตรียมเสบียงขึ้นไปบนเรือ ซื้อของและเส้นทางการเงินที่ผิดปกติครับจนกระทั่งคืนวันที่ 11 มิถุนายนครับมีการหันหัวเรือตอนกลางคืนและก็มุ่งหน้าเชื่อว่าเป็นการพยายามที่จะหลบหนีนะครับแล้วก็เชื่อว่าเรือทั้ง 5 ลำเนี่ยอาจไม่ได้มีนายทุนเพียงแค่คนเดียวแต่นายทุนทั้งสองคนมีความเชื่อมโยงกันแล้วก็ขอเวลาทำงานเพื่อให้ได้พยานหลักฐานให้มากขึ้น ในชั้นนี้นะครับคนที่ชื่อจอจานนะครับมีความเชื่อมโยงอยู่บ้างแต่ว่าขอเวลาทำข้อมูลก่อนครับ
ท่านผู้ชมครับเขาถามว่าเรื่องนี้ตำรวจได้ข้อมูลมาจากไหนก่อนอันนี้คือคำถามถูกต้องไหมฮะ
ครับ
คือตำรวจเนี่ยเขาไปสืบปรากฏว่าเจอเบาะแสคือนายเล็กซึ่งนายเล็กเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในลูกเรือที่จะต้องขึ้นเรือหนึ่งในสามลำนี้แหละแต่เมา
โอ้ อ้าว
อืม
เกิดเมาหลับไป
ไม่ได้ขึ้นเรือ
โอ้โฮ
จึงไม่ได้ขึ้นเรือนายเล็กอ้างว่าบอกว่าเรือทั้งสามลำนั้นน่ะมีเส้นทางไปยังเกาะกูดจังหวัดตราดฮะ
อืม
อืม
เพื่อมุ่งหน้าออกไปยังน่านน้ำของประเทศกัมพูชา
ครับ
เนื่องจากคาดว่าได้รับการคำสั่งจากโจ้ปัตตานีที่เราเคยเล่าโจ้ปัตตานีไปเมื่อวันศุกร์ถูกต้องไหมฮะ
อืม
ปรากฏว่าได้รับคำสั่งจากโจ้ปัตตานีเนี่ยที่หลบหนีคดีน้ำมันเถื่อนอยู่ในประเทศกัมพูชาเป็นผู้สั่งการให้เรือทั้งสามลำเนี่ยไปขนย้ายน้ำมันขึ้นบกที่ประเทศกัมพูชา
ครับ
แต่ต่อมาครับกลับพบว่าเรือทั้งสามลำเนี่ยอยู่ในน่านน้ำจังหวัดสงขลาซึ่งก็เจอในเขตเฉพาะพิเศษเศรษฐกิจพิเศษนะฮะส่วนที่พบเรืออยู่ในจังหวัดสงขลาก็เชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับเจ้าของเรือตัวจริงเพราะอะไรเพราะเรือทั้งหมดเนี่ยมีถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดปัตตานี
โอ
อื้ม
แล้วก็
ในชื่อของ
มีชื่อของโจ้ปัตตานีเนี่ยแหละ ก็คือเป็นเจ้าของเรือ
ครับ
ส่วนน้ำมันที่สูญหายไปเนี่ยมูลค่าน้ำมันประมาณสัก10 ล้านบาทซึ่งตอนนี้กำลังต้องเร่งติดตามคดีกลุ่มผู้ต้องหาที่หลบหนีแล้วก็สืบสวนขยายผลต่อว่าน้ำมันเนี่ยไปขายกับผู้ใดบ้างคงไม่เจอแล้วละมั้งฮะ
ไปแล้ว
ไปแล้วฮะ
อืม
แล้วบุคคลใดที่เป็นคนบงการ
ครับผม
ซึ่งวันนี้ตำรวจบอกต้องมีตำรวจเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้ว ตำรวจเขาก็ออกมายอมรับตรงว่าต้องมีตำรวจเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้ว
ไม่งั้นจะปล่อยไปได้ไงเนอะของกลางอยู่กับท่าแท้ๆ
ถูกต้อง อยู่แท้ๆเหมือนกับอยู่ในโรงพักแท้ๆ
ไปได้ยังไงเออ
จะว่าเป็นมายากลมันก็ยิ่งกว่ามายากลอีกคุณคิดดูออกที่สัตหีบไปเจอสงขลา
เออ
ใช่ไหมฮะมันก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
ครับ
นะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์